โอ้หามองใส่มองใส่ปลาหากินธรรมชาติ หอยครับโลหนึ่ง งมข้าวเดียวหนึ่ง อากาศร้อนก็เลยมันต้องเล่นน้ำ ก็ใส่มองอยู่ จันกะลันอยู่ตัว ปลาบ่อยู่อื้อหมดแดงก็ได้ โอ้ โอ้ยสมพอเด้อ เออค่อยนั่งอยู่ห่างหมด หมองหมดผ่าน อืม เต็มบักเดี๋ยว แสง แสงเข้ามา ไม่เฮ็ดคลิปอันนี้ได้ไข่เนาะ ทั้งนอนเลยทั้งนอนเลย คืนนี้สิมีไลฟ์สดไต้จีนูนนะครับ ผู้ติดตามเขาเอ้ยผู้ชมเขามาใหม่ติดตามไปนะครับนี่ปลาบอน เอาบักหอย มาต้มกินนะครับบักหอยจูบ หลายนะครับหนองน้ำนี่ลำธารนี่ ห้วยบ้านเฮาหากินธรรมชาติเอามองมาใส่ ผมเพิ่นลงหมอมื้อนี้ผมบ่อยากลงน้ำครับ ฮ้อนอยู่นี่ปลาบ่อน แม่นบ่อนตัวนี้ถึกมองบ่จัก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสิได้ยามสู่เบิ่ง มันบ่อนหลายเที่ยอยู่ไกลๆมองสงสัยถือนะ เห็นบ่ครับ บ่อนดีขนาด พิมพ์คุยกันได้นะครับ ไปยกยกให้ผู้ชมเบิ่งไง ตัวนั้น เออ
น้ำลอยลงไปบ่ได้เอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายสักหน่อยนะครับเดี๋ยวยกเดี๋ยวมองอีกดังหนึ่งก่อน ได้เบิดอยู่
อืม อืม หน่อย
ดองดังกับมะยาวนะครับ เนี่ยมันถึงขึ้น ถึงมัน บ่เห็น มันเหยียด มือเกาะน้ำนะครับลงไป <laughs> มือ มือข้างๆก็เลยกำเอาเครือเป็นเครือน้ำเจ็บมือเลยแสบมือเลย นี่มันบงออกอย่างนี้ก้อย เจ็บขนาดนี้ ลำห้วยนะครับน้ำก็ลงเลยล่ะ หากระป๋อมกับบ่มาน ครับ หอยบ่ได้ลงนะครับเก็บเอาน้ำขังฟัง โลหนึ่ง เมื่อนั้นข้าวเดียวครับแดดออกนั่นสิแล้วลงน้ำงุ่ม ได้โอ้ เจ็ดโลครับข้าวเดียวประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ ก็บ่ได้เอาแบบหาแบบจริงจังลงจริงจัง เดี๋ยวมันใส่เดี๋ยวให้เป็นยามสู่เบิงนะครับ นี่วันนี้แหละครับนี่ มันนวลตะหมองเดียวเด้นี่ ขาวมองเลยมาซื้อนี่แหละ นี่ก็สิว่าเช็ดพัดนะครับ ต่อยก้นออกแล้วก็ ว่าสิพัด พัดจูบเบิ่ง สิบ่ออมนะครับ สวัสดีสิบเอ็ดคนนะครับที่เข้ามาใหม่ ใส่จันไว้นะครับ สิลันบ่ นี่ก็เป็นหม่อง ยูนิคอร์นของพวกผมนะครับการหาอยากหากิน <laughs> เอิ้นว่ายูนิคอร์นเลยแหล้ว ซอฟต์พาวเวอร์นี่ การหาอยากหากิน ของคนบ้านๆครับ คือห้วยบ้านเฮา นี่ก็โอ้บรรยากาศเย็น เย็นดีครับ ไฟจะจวดเลยทั้งคน ไปเดี๋ยวจักหน่อยสิไป ยามอีหลงนะครับใส่อีหลงไว้ ห้วยน้ำบาด สวัสดีครับผู้เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามผมนำนะครับ พี่น้องอะผู้อยู่ทางไกลก็ กลับมาบ้านก็มาลงห้วยลงหยังเบิ่งโอ้รับบรรยากาศเก่าๆนำบ้านนี่ กี้ก็ผมก็ทำงานอยู่โรงงานแหละ ฮ้อน ต่อฮ้อนยังบ่อยากลงน้ำมื้อนี้ เหงื่อไหล ครับ บรรยากาศรอบข้าง ห่มห่มไผ่ครับห่มไผ่อยู่ที่ขั้นคู่ ฮ้อนๆมื้อนี้ จะบ่ย้อนแสง บ้านเฮาซ้ำบ้านเฮาแหละครับคำว่าหากินก็บ่ บ่มี ยกเว้นว่าหา หาเงินมาซื้อเอา พวกนี้ บ่อนอีกแล้วอยู่หั่น หม้องเก่าเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิมายามสู่เบิ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมองอีกด่างหนึ่งเพิ่นสิไปใส่หม้องพุ่นล่ะ ป่าผักเกษตร รอเย็นๆสักครู่นะครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนำนะครับ <laughs> YouTube มือใหม่ครับเพิ่งหัดคลิป เฮ็ดช่องใหม่บอกว่ายังบ่เป็นอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปกรีดยางลง มื้อนี้ก็ ฝนก็จะคือสิตกอยู่ที่มื้อแลงสิไปไต่แมงจีนูนอีก เมื่อคืนก็ได้โอ้พันโตอยู่ได้ครับขายได้เงินห้าร้อยอยู่ พันโตโตละห้าสิบตังค์นึกว่าได้สองพันที่แรก ขวดขวดบิ๊ก หนึ่งจุดเก้าลิตรนะ เต็มสองขวดเลยแล้วก็ขวดน้อยขวดน้อยหนึ่งขวดลิตร เกือบเต็มคือกันขวดนั้นนับแล้วได้พันกว่าโต วิธี หาอยากหากินนำบ้านนี่แหละครับ แต่ว่าได้เงินมาครับเบิดคือเก่า ไปขาย จีดีด เอ้ยไม่ขายแมงจีนูนขายแมงจีนูนซื้อก๋วยจั๊บมาต้ม <laughs> อยากกินก๋วยจั๊บแห้งครับ ก็เลยซื้อก๋วยจั๊บมาต้ม สวัสดีครับแม่อองบ้านนาสวัสดีครับสวัสดีครับ เขามาพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ แม่อองก็มาหาอยากหากินนะครับ ผู้ผู้เข้ามาบนเห็นบักหอยครับ ครับ งุ่มข้าวเดียวผมบ่ได้ลงน้ำงุ่ม น้ำขางฟังจังซี่ล่ะ มันแนมเห็นเลยน้ำก็ใสแน่อยู่ อยู่ข้างล่าง แต่ว่าเก็บอยู่ฝั่งน้ำขุ่น น้ำมันจะใสนะครับเพราะว่ามันโล่งมันบ่ค่อยมืด <laughs> น้ำเก็บน้ำ น้ำข้างฝั่งมัน หลายแห้งครับ แนวกินน้ำบานเฮาคันดูหานี่ บ่อดตายครับ แต่ว่าก็หาเงินมาซื้อชูรสน้ำปลานี่ครับไว้ได้เฮ็ดแนวกิน อากาศร้อนครับทางอื่นร้อนอยู่บ่น้อครับ สวัสดีครับมือใหม่คือกันครับ แม่แม่หยัง แม่แม่องแม่องไงเนาะครับเนาะผมอ่านถูกบ่ อ่านเป็นแม่อองบ่ครับแม่อง YouTube มือใหม่คือกันครับลอง หัดไลฟ์สด <laughs> อยู่นี่ก็บ่อนดีๆครับ มื้อนั้นมาใส่หม้องได้ปลาหลาดนะครับ ปลาหลาดเกือบซ้ำแขนผมนี่แหละ ย่างโอ้ คักอยู่เด้ปลาหลาด ปลาหลาดแน่เนาะคือเอียนนะ ตัวใหญ่ๆแต่ว่าอยู่นี่ ใหญ่แห้ง ช่วงหน้าฝนมาหันผมไปใส่เบ็ดห้าสิบหลังถือแต่ปลาหลาดตัวซ้ำแขนนี่ ปลาดุกปลาคอ ก็มีคือกันครับ ห้วยห้วยนี่ อุดมสมบูรณ์แห้งครับ อยู่น้ำบ้านเฮา โอ้ บางหันกับปลาบอดเพราะว่ามัน ปลาอีไทยอยู่ เที่ยวหนึ่งเพิ่นไปใส่หยังแล้วเพิ่นได้อีไทยเต็มกระสอบเลย ขายนี่เงินก็โอ้ หลายพันอยู่ บ่หลายพันกับพันกว่าๆนี่แหละครับกับหลายร้อย <laughs> ช่วงช่วงมันสิเป็นยามหาอยากหากินครับยามเห็ดปวกก็โอ้ โอ้ผมอยู่นี่ก็ หลายแฮงเห็ดปวก ก็ ไต่ก็ไต่อยู่วัดคืนผมบ่ได้ไปหาคือเขาคากรีดยางช่วงยามมันออก ช่วงนี้คือช่วงช่วง ยามฝนนี่ล่ะ หลายแฮงช่วงนั้น โอ้ร้อนเด้ ทางพู้นก็ครึ้มฟ้าก็ร้องอยู่นะครับน่าสิตกแถวตะการ ผมก็อยู่อำนาจเด้อครับลืมลืมบอก เมื่อคืนก็ร้องอยู่ ฝนตก ค่อยๆหนึ่งต้นยางบ่เปียกซ้ำ ว่าสิลงกรีดบ่ได้กรีดซ้ำ ร้อนร้อน <laughs> ร้อน เอ้าครับ ไปหากระป๋อมก็ได้สิบกว่าตัวหนึ่งพอได้ก้อย ตอนมื้อนี้ก็คือสิมีเมนูหลายอยู่ จักก๋วยจั๊บจัก จักสิผัดหอยแหน่ คันได้ปลาก็สิได้ปิ้งปลานำ มื้อใดทุกข์ยากก็หาซื้อแนวกินมาเอา ส่วนมากก็เน้นซื้อนะครับ ส่วนมากหาหาอยู่ หาอยากหากิน แต่ว่าได้มาไปขาย ก็ไปซื้อของมากิน ซื้อพวกถุงแกงมากินพวกนี้ นำบ้านเราถุงละซาวห้า ถุงละสามสิบ ถุงละซาวก็มี ก็ได้หลายนะครับ ผู้นำบ้านผู้เฮ็ดงานอยู่ไกลเพิ่นก็อยากถ่ายลง เพิ่นก็ว่าอยากมาหานำอยู่เพิ่นว่า โอ้ ปลาตองบ่อน โอ้ สร้างบ่ถืกมองแน่เนาะ สิได้มาปิ้งมื้อแลง ก้างได้หลายก็แซ่บคือกัน แล่ทอดกรอบๆ ปลาตองก็ได้ กินแต่เมนูลาบหลาย ของป๋าเฮ็ดได้เมนูเดียวปลาตองก็ได้ ก็คือลาบ ฟักมุ่นๆบ่มุ่นก็ก้างหลาย บ่แล่บางๆทอดแซ่บๆจักบาด จ้ำแจ่วบองบ้านเรานะ ข้าวเหนียวร้อนร้อนจั่งซี้ คือยามเช้านี่ บ่อนข้างๆ โอ้ บ่อนอยู่ใกล้ข้างมองแท้ล่ะ ไปติดมองเนี่ย มด หั้นก็ยืนอยู่ควยมด <laughs> มดก็กัด มด โอ้ย กัดเจ็บคือหยัง บรรยากาศดีๆครับอยู่บ้าน สี่โมงแลง ห้าแล้วตอนนี้ ห้าโมงแล้วตอนนี้ จักหน่อยหกโมงทุ่มหนึ่งก็สิไปต่อยแมงจีนูนอีก ต่อยจีนูนแล้วนอนกรีดยางต่อทีนี้ ถือว่าเมื่อยอยู่แต่ก็มีความสุขครับ อยู่บ้านเรา มันบ่มีไผแบบมาบังคับมาบงการเรา เฮ็ดแบบตามระบบคือชีวิตในเมืองเนาะ หามนุษย์เงินเดือน เพิ่นก็ลำบากแค่แต่เพิ่นทุกคนก็สู้นะครับ หนี้สินคนเรามันบ่คือกัน ภาระคนกำลังมาครับ ใจกำลังแล้ว จักหน่อยมายามให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ ภาพมันชัดบ่น้อ ย้านเน็ตบ่มีเพราะว่าอยู่ในข้างห้วย ร้อน มื้อนี้ร้อน ร้อน ร้อนแรง มื้อวานนี้ร้อน ไปเบิ่งรถแห่ครับอยู่บ้านหนองผือ ย่างนี่โอ้ย จนขาลอย <laughs> ร้อนแรง ปานสิเป็นลมมื้อวานนี้ โอ้ จั่งแม่นบ่อนดูเนาะปลาเป็นตาออนซอน ขี่เรือสปีดโบ๊ทไล่ปลาจักบาด คนใกล้ใกล้สิแล้วแล้วล่ะโอ้โห โอ้ยแถวนี้ กุกลำดวนก็มีตัวนี้ ตอนอยู่ใกล้น้องน้ำ แมลงไต่กิโน่นครับ หารายได้อีก ได้สักพันตัวคือเมื่อคืนยังไข่เลย คืนก็ไต่จนฮอด ไต่จักทุ่ม ประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปละไต่จนฮอด ห้าทุ่มกว่าๆนี่แหละห้าทุ่มครึ่ง เช้าไต่พอมานับแล้วได้ พันกว่าตัว ตัวละห้าสิบตังค์สองตัวบาทนะครับ มื้อเช้าได้เงินห้าร้อย คือว่าแหละเอามาซื้อก๋วยจั๊บต้มอยากกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็ว่าสิกินแซ่บๆเส้นก็อืดก่อน มาแล้วเพิ่นยามมานะครับ กำลังยามมา <laughs> ฮ้อน ฮ้อนเอาคือเก่าแล้วครับจมฮ้อนคือเก่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่เหงื่อยังไหล วิธีหากินแบบบ้านๆครับ หากินแบบบ้านๆเฮานี่ ใส่มอง ลงทุนแต่ซื้อมองนะครับใส่ได้ตลอดปีมอง หากินได้ตลอด ลงทุนกับอะไรเราจะได้อะไรอย่างนั้น โอ้ ท่านผู้ชมก็เสียวะ <laughs> บ่มีจักคนเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสิ สิยามมองสิเบิ่งผมบ่อยากลงน้ำเหมือนกัน ห้วยนี้มี มีปิงนะครับ ผมบ่ค่อยอยากลงปานใดตะกี้ตะกี้ก็บ่ย้านปิง ตอนมา เฮ็ดงานโรงงานใหม่ๆมาแต่ระยอง ก็มาอยู่นำเขาเจ้าเขาเจ้าพาไปลงมองงุ่มบักหอยพวกนี้ ปิงหลายนะครับ เท่านี้โป้นี่จับนี่ดูดเลือดนี่ไหลก็บ่เซา ปิงหลายแฮงครับ แถว อำเภอปทุมราชเป็นลางหม่องนะ เป็นน้ำโซน ปิงหลาย ห้วยนี้ก็มีปิง ครับปิงตัวน้อยดอกครับบ่หนาปิงบ่ค่อยหลาย ผมออนซอนปลาบอนเด้ครับ ครับ กำลังยามมา
มองครับยามมอง คือจังจม นี่นี่
จังว่า ปลาบ่อนแต่หม้องเดียว บ่อนแต่แถวนี้ล่ะ แล่นตำบ่จักย้านบ่อยู่
ปลาตอง
จักเห็นสันหลังดำๆอยู่จั่งล่ะ
จะเป็นปลาตอง
นี่ บ่อนแต่หน้าเลย
ขึ้นไปยืน
เออ คล่องบ่ บ่อยู่ซ้ำ บ่อยู่ซ้ำครับพี่น้อง ขึ้นทางนี้ดีกว่า
จะไปเบิ่งอีลงกัน
เออ หึ อิหยังวะ โอ้ ขี้โกห่า <laughs> หมดแดงกันหลายครับ อ้าวหน้าจอคือดรอป เสียงจอคือดรอปว่ะ มันก็ <coughs> หรือบ่มีแสงแสงอาทิตย์บ่ โอ้หมดก็ได้ โอ้คนเบิ่งกำลังบูมๆเลยสาวกว่าคน มีจัดเสียจัดเลยทีนี้
ไลฟ์สด
เออ เออกับบุญจุดนี้นะ เดี๋ยวมาให้ ถ่ายได้บ่ฮื้อนี่ อู้ปลาซิวขาว แล่นเต็ม มีบ่ ฮะ
นี่คือว่า มันจะบอกมัน มาตก หัวงูเขามากิน
งูหยัง
โอ้เขางูเขาโอ้ตัวบูจริง
โอ้เนี่ยสองตัวอยู่
สองบ่
ปลาหยัง
ปคอ
อู้ ได้ปลาคอครับได้ปลาคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงยางไปใส่ก่อน ได้ปลาบูกับปลาคอครับ
ป่ากำลังแหลนที่สุด ฝนตกแล้วเพิ่นแล่นเนาะ
สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาบูกับปลาคอ เฮ็ดกล้องหลัง โอ้ถุงแยงกับหมุน นี่ครับ ปลาบู กับปลาคอ ปลาบูกับตัวใหญ่เด้ ซ้ำขอมือปลาคอคือกันโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ฝ่ามือผมเลย เด็ดปลาคอครับกับปลาบู โอ้ปลาบูกับปลาบูใหญ่ สงสัยสิมีเมนู เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนี่ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง หรือต้ม ต้มดีบ่ครับผมว่า เดี๋ยวไลฟ์สด มื้อแลงก็สิว่าสิไปไลฟ์สด หาจีนูนนะครับ ต่อยแมงจีนูน เดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมื้อแลงไลฟ์สดไปไต่จีนูน